ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆเนอะอุ๊ย อุ้ยเจ็บ เตะกล่อง ก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆของร้าน vallenjina style เนอะก็จะเป็นชุดนะ นี่ ตอนนี้มีโปรแรงสุดๆ ซื้อ 1 แถม 1 จะเป็นทรงแบบนี้ เห็นไหม นี่ก็จะใส่แบบ ตัวหนึ่งตัวเดียวอยู่ เป็นผ้าใส่สบายๆเนอะไม่ร้อนนะ นี่แล้วก็จะมีสีนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบโทนแบบ ขาว ขอบ แล้วก็จะเป็นแขนแบบนี้ นี่ อันนี้ก็เซลล์อยู่ 1 แถม 1 ถูกสุดๆ นี่ จากปกติราคา 450 เหลือเท่าไหร่วะจำไม่ได้ไม่แน่ใจ นี่ แล้วก็นี่ นี่ บางสีใกล้หมดแล้วเนาะ ก็โปรนี้ก็จะหมดประมาณ กำลังคิดอยู่ว่าไม่แน่ใจว่าจะหมด ประมาณวันที่ 9 หรือว่าหลังสงกรานต์เนาะ แต่อาจจะเป็นหลังสงกรานต์ละอุ้ย นี่ ยืดเวลาให้ ก็ยังไงก็ใครที่อยากได้ก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะในIG vallenjina style นะครับ ก็ ง่ายๆเลย เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเขียนไว้บนหัวให้เนาะ ว่า IG เปิดเข้าไปยังไง หรือว่าสามารถเข้าไปได้ตามนี้ นี่ vallenjina style เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกที แพชหนึ่งนะครับ นี่เลยช่องทางการติดต่อ นี่เข้าไปดูได้ นี่ vallenjina style ดู ยังมีเสื้อผ้าแบบอื่นอีกเยอะ นี่ แต่ตอนนี้เป็นโปรดีๆ ซื้อ 1 แถม 1 เท่านั้น ห้ามพลาดนะจ๊ะ พลาดแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ เหลือตัวไม่กี่บาทเอง ต้องบอกเลยว่าผ้านี่ก็ไปเลือกเอง คือซักแล้วไม่มีหดไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นเนาะ เป็นผ้าที่ดีไม่ร้อนนะครับ สามารถใส่ตัวเดียวอยู่ ตัวเดียวอยู่เลย คือเราวันไหนที่เรารีบๆเงี้ยคิดอะไรไม่ออก อุ๊ยอุ๊ยทำไงดี vallenjina style ช่วยคุณได้ หลายคนไม่เคยประสบปัญหาและ happy กับสิ่งนี้มาแล้ว ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นของ ครีมโลชั่นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ คือโลชั่นหมดเกลี้ยงเลย ไม่เชื่อดู ดูโลชั่นหมด หมดเลย แถวไม่มีตอนนี้เหลือแต่กันแดด ก็เดี๋ยวจะพยายามเร่งทำจัดการ เร่งออเดอร์มาให้เนอะอ๋อ มีหลอดเล็กอยู่ตรงนี้ นี่ ตอนนี้มีโปรคือซื้อหลอดใหญ่ขนาด 200 ml ก็จะแถมไซส์นี้ 35 ml ไปด้วย หอมมาก พูดจริงๆ หอมจริงๆ โอเค คราวนี้เราไปจริงๆแล้วเรามาบอกโปรโมชั่นเท่านี้เนอะไปแล้ว ช่วงนี้งานแน่น งานหนัก งานเยอะ <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยคุณตาหลุด <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย